สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกันช่วงบ่ายๆวันนี้ผมมา ชมนะครับ ไม้กลายเป็นหินอยู่ที่วนอุทยาน ไม้กลายเป็นหินนะครับ อยู่แถวจังหวัดตากทางจะไปตาก ไปเถินนะครับ ไปลำปางนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านเข้าไปชมด้านในนะครับนะ เขาบอกเป็นไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ อยู่ด้านหลังภายใน หลังคานี่นะครับที่เขาทำ กันแดดกันฝนไว้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้แหละนะครับที่ทำเป็นที่กันแดดกันฝนไว้ ไม้กลายเป็นหิน นี่นะครับ เฉพาะตรงที่สร้างหลังคามุงนี่ก็ไม่ใช่ น้อยๆบาทนะครับ หลายบาทเหมือนกันแหละนะน่าจะใช้งบประมาณเยอะอยู่เหมือนกัน ด้านล่างครับ ความลึกจากที่ขุดเจอน่าจะประมาณสัก10 เมตร ไม่เกิน10 เมตรนะครับ ความลึกนะครับนู่นนะครับ ความยาว นู่นนะครับ ความยาวทั้งหมด 69.70 เมตรนะครับ นะ อยู่ในป่านะครับ ไม่รู้ต้นไม้อะไรนะครับ ต้นตะเคียนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ จะพาเดินชม นี่ถ้าเปิดโอกาสให้นักแสวงโชคนะ คนมาแสวงโชคนะ เอาแป้งมาลูบอันนี้ขาวโพลนหมดแล้ว <laughs> ผมว่านะ น่า จะมีคนมาเยอะกว่านี้ <laughs> น่าจะมีคนมาเยอะกว่านี้ นะครับนู่น เดี๋ยวพาเดินเข้าไปชมด้านในครับ มีอยู่หลายที่นะครับ อีกที่นี่ที่แรก ที่ยาวที่สุดแล้วก็ต้นใหญ่นะครับที่ทางด้านนู้นจะเป็นต้นที่เล็กๆเป็นท่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมให้หมดทุกที่นะครับในนี้มีหลายที่นะครับ นี่นะครับ ไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นี่ประเทศไทยไทยแลนด์ ตรงนี้ก็จะมีศาล ด้วยนะครับ แล้วก็จะเดิน ไปทางนู้นอีกนะครับเดินไปทางนู้นจะมีอีกนะครับ ด้านนู้น อันนี้คือ ต้นแรก นะครับนู้น นะ 69.70 เมตรนะครับอ่ะ ใครจะลองเอาไปใบ้งวดนี้ดู <laughs> เผื่อจะได้โชคนะครับ นะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูทางด้านนู้นอีกนะครับ นี่ครับประวัติการค้นพบตั้งแต่พ.ศ. 2546 นะครับ 46 แล้วก็เริ่มต้นอนุรักษ์พ.ศ. 2556 ขึ้นทะเบียนเป็นซากดึกดำบรรพ์ 2559 นะครับแล้วก็บันทึกเป็นสถิติโลก ไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลกพ.ศ. 2565 เมื่อ ปีที่แล้วเองนะครับ นะ นะ เมื่อช่วงต้นปีนี่มั้งนะครับ Guinness Book Record นะครับ บันทึกไว้นะ เป็นต้นไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ นะ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเลยคนผ่านไปผ่านมาก็นู่นนะครับ เข้ามานู่น นะครับ ความยาวจากตั้งแต่ โคนจนถึงปลายนะครับ 69.70 เมตรนะครับ ก็ถือว่ายาว มากทีเดียว น่าจะ ทับถม ใช้เวลานับ หลายล้านปีนะครับ กว่าจะเป็นหินได้ นะครับ ต้องใช้เวลาเยอะแหละ การบีบอัดการ ใช้เวลาเพื่อจะ ถึงจะกลายเป็นหินได้นะครับ คงใช้เวลานานพอสมควรนะ หลายล้านปี อลังการเหมือนกันนะครับ นะ จะเป็นทางไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ นี่จะมีศาลด้วยนะครับ เดินตามทางนี้ไปนะครับ จะไปเจออีกที่หนึ่ง ไม้กลายเป็นหิน อยู่ที่จังหวัดตากนะครับ ออกจากจังหวัดตากจะไปทางเถินไปลำปาง มาประมาณสัก ประมาณ 20 โลได้มั้ง กระท่อมไม้อยู่ โอ้ มีไก่ป่าด้วยครับ มีไก่ป่าด้วยนู่นนู่น นู่นนู่น ฮะ ถือว่าเป็นการมาเดินออกกำลังกาย เดินป่าด้วยครับ นี่จะเป็นอีกที่หนึ่ง จะเข้าไปดูด้านในครับ ตรงนี้จะเป็นแค่ซากเป็นหินนะครับ เป็นหินเป็นหินเป็นท่อนๆท่อนๆนะเป็นท่อนๆอยู่ครับ ไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์เหมือนกับ ตรงนู้นนะครับ แต่เป็นซากเป็นหินแตกผลักหักพัง นะครับ กลายเป็นซากเป็นหินเป็นท่อนๆ นะครับ แตกปลักหักพังนะครับ นะ ไม่สมบูรณ์เหมือนกับที่เขาทำ ที่เป็นโครงเหล็กไว้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น แค่ เศษนะครับ เป็นเศษปลักหักพังนะครับ แตกออกมาเป็นก้อนๆนะครับ ตรงนี้ นะนู่น นะครับ ที่สมบูรณ์สุดก็จะอยู่ที่ มีหลังคาเหล็กนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 5 จุดนะครับ แต่ว่าก็พา FC เดินดู 3 จุดนะครับ จุดที่ 4 ก็จะไปด้าน นู้นจุดที่ 5 จะลงไปด้านล่างนู้นนะครับ เขาบอกจุด นอกเหนือจากจุดที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับนะเป็นแตกๆเป็นก้อนๆออกมานะครับนะเป็นก้อนหินนะครับ ก็จะ ไม่ได้เป็นรูปร่างเหมือนต้นไม้เท่าไหร่นะครับนะ โอเคนะครับ ก็พาเที่ยวชมกัน เพื่อความเพลิดเพลินนะครับนะใครอยากมาก็ เลยจังหวัดตากมาจะไปทางอำเภอเถินนะครับลำปางนะครับ แวะเข้ามานะครับ จากจังหวัดตาก วิ่งมาประมาณสักเกือบ 20 กิโลเมตรก็จะเห็นนะครับ ป้ายนะครับ วนอุทยานไม้กลายเป็นหินนะครับ แวะเข้ามาด้านในได้ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ